สวัสดีค่ะ อันอันรพีพันธ์พนะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Autospinn นะคะ เว็บไซต์ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะ รวมถึงข่าวสารใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะถึงช่วง เอ็ม ที Check Up นะคะ เราไปดูข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์กันบ้างดีกว่า ว่าวันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับรถคันไหนมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา บริษัท Suzuki เปิดโฉม All New Suzuki Ertiga รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุด ชูความเป็นผู้นำด้านวิศวกรรม การออกแบบให้สะดวกสบายอย่างมีสไตล์ มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ผสานเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัย แตกต่างด้วย สาม ความโดดเด่น การควบคุมการขับขี่และการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ด้วยโครงสร้างตัวถังพร้อมระบบรองรับใหม่ New Platform ฐานล้อกว้างและมีการเพิ่มความยาวฐานล้อ นอกจากนี้ยังนั่งสบายด้วยเบาะที่ออกแบบเป็นพิเศษ ทำจากวัสดุคุณภาพสูง และเพิ่มพื้นที่การใช้งานอเนกประสงค์ ออกแบบให้รองรับกับการใช้งานตามจำนวนผู้โดยสาร เจ็ด คน หรือจำนวนสัมภาระ ปรับใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งเป็นที่สุดแห่งการดีไซน์ เจาะกลุ่มครอบครัวคนรุ่นใหม่ ตั้งเป้ายอดขายปีนี้ หกพัน คันค่ะ รถยนต์ All New Suzuki Ertiga สร้างขึ้นจากรสนิยมและแรงบันดาลใจที่คำนึงถึงการเติบโตของสังคมเมืองที่ขยายตัวขึ้น ขณะที่ตลาดยังขาดรถยนต์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่สมัยใหม่ ที่มองหาพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น สะดวกสบาย เต็มไปด้วยความสามารถรอบด้าน Suzuki จึงตอบสนองต่อความต้องการนี้ด้วยการผลิตรถยนต์ เอ็ม พี วี สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง สายพันธุ์ใหม่ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ เหมาะสำหรับผู้นำครอบครัวรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญ และต้องการใช้เวลากับครอบครัว และมุ่งมั่นนำพาครอบครัวไปสู่อนาคตที่ดี โดย All New Suzuki Ertiga เป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลายโอกาส ที่ใช้สอยภายในรถที่กว้างขวาง และให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสาร เรียกได้ว่าเป็นรถสำหรับคุณพ่อและครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริงด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลาย จึงทำให้ All New Suzuki Ertiga โดดเด่นกว่า เอ็ม พี วี ใน segment เดียวกัน ตั้งแต่การพัฒนาของเครื่องยนต์ จนได้เครื่องยนต์ทรงสมรรถนะขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตร ที่ได้การยอมรับในระดับโลก เบาะนั่งคุณภาพสูงที่ผลิตจากวัสดุที่ได้เลือกสรรมาเป็นอย่างดี ทำให้เบาะนั่งมีความหนาและนุ่มนั่งสบายเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนค่ะนอกจากนี้ยังมีการออกแบบระบบ One Touch Walk-in ผู้ใช้เพียงดันคันโยกขึ้นก็สามารถปรับพับเบาะและสไลด์ที่นั่ง เพื่อเข้าออกที่นั่งแถวที่สามได้อย่างง่ายดาย แม้จะเป็นรถยนต์แบบที่นั่งสามแถว แต่เรื่องระบบปรับอากาศสามารถให้ความเย็นสบายอย่างทั่วถึงในทุกที่นั่ง และนอกจากนี้ Suzuki จะเพิ่มบริการหลังการขายให้เต็มที่เพื่อรองรับปริมาณรถในตลาดที่มีมากขึ้น จากปีที่แล้วมีศูนย์บริการประมาณ สี่สิบ แห่ง จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย แห่ง โดยเปิดบริการในปีนี้ แปดสิบ แห่ง ที่เหลืออีก ยี่สิบ แห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างสำหรับราคานั้นรุ่น จี เอ เกียร์ธรรมดาราคา ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท รุ่น จี แอล เกียร์อัตโนมัติราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น จี เอ็กซ์ ตัวท็อปเกียร์อัตโนมัติราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ